สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายเดือนตุลาคม 2567 กันนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักค่ะ วันนี้จะใช้ไพ่2สำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่จักรานะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย สำหรับวันเดือนเกิดถ้าไม่แน่ใจนะคะ ไปดูในคอมเมนต์แรกได้เลย pin ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ขอเปิดภาพรวมเลยนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักค่ะ ในเดือนตุลา โอเค ขอ 5 ใบแรก ใบแรกขึ้นมา โอ้ เป็นไพ่เหรียญนะคะ 3 เหรียญ ไพ่ใบที่2 คิงถือเหรียญค่ะ โอ้โห ดีมาก แล้ว โอ้ คุณได้ The Sun นะคะ ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับขึ้นมา ติดกันถึง 2 ใบนะคะ ไพ่ major ที่ดีที่สุดเนี่ย มี The Sun กับ Wheel of Fortune แล้วก็เป็นไพ่เหรียญค่ะ เด็กถือเหรียญ โห คุณได้เหรียญขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะ Wheel of Fortune เป็นทรัพย์สินก็ได้นะคะ หรือเป็นไพ่ของโชคลาภได้เช่นกัน เงินที่ได้มาแบบฟลุกๆนะคะ เรามาดูกันที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลย ไพ่3เหรียญขึ้นมานะคะ ใครนะคะที่ทำงานการค้าขายการงานเซลล์แบบนี้คุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ คุณจะได้ connection อะไรใหม่ๆ คู่ค้าคู่สัญญานะคะ หรือว่าเป็นไพ่ของการสมัครงานก็ได้นะ ใครที่กำลังสมัครงาน การเปลี่ยนงานรองานใหม่อยู่ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก เพราะไพ่3เหรียญขึ้นมา ไพ่ The Sun นะคะ แสงสว่างของชีวิต ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับ Wheel of Fortune ขึ้นมาอีก Wheel of Fortune เนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง การปรับเปลี่ยนนะคะ ชีวิตที่ไม่เหมือนจากเดิมนะนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้นะ แล้วไพ่ใบที่2ขึ้นมาเป็น King ถือเหรียญเนี่ยเหรียญขึ้นมาอีกแล้วนะคะ King ถือเหรียญกับเด็กถือเหรียญขึ้นมา คุณอาจจะได้ connection นะคะ อะไรใหม่ๆ คู่ค้าคู่สัญญาอะไรใหม่ๆ หรือว่างานที่คุณกำลังดีลไว้อยู่นะ ลูกค้าที่คุณกำลังดีลไว้อยู่ ถ้าเขายังไม่ตอบรับกลับมา โอ้โห ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้ ยังไงก็ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะ King ถือเหรียญเนี่ย ใครที่ทำกิจการส่วนตัวของเราเองนะ ประสบความสำเร็จสูงมากๆ The Sun ก็ตามมาอีก หรือว่าเป็นไพ่ของการได้พบคู่บุญคู่วาสนาคู่โชคชะตาฟ้ากำหนดก็ได้นะคะ เป็นคู่ support เกื้อหนุนกัน มันจะมีไพ่อยู่ประมาณ 3-4 ใบนะเพื่อนๆ ในสำรับยิปซีนะคะ เปิดขึ้นมาได้คู่ส่งเสริมดวงชะตา King of Pentacles นะคะ ราชาถือเหรียญเป็นหนึ่งในนั้น The Sun เป็นหนึ่งในนั้น แล้ว Wheel of Fortune เนี่ยนะ กงล้อของโชคชะตาค่ะ พบคู่บุญคู่วาสนา มันขึ้นมานะ แล้ว The Sun โอ้โห ไพ่ใบที่ 3 แสงสว่างของชีวิตน่ะ เป็นไพ่ของคนดวงเฮงนะ เฮงในที่นี้หมายความว่า ถ้าตอนนี้ชาวธนูนะคะกำลังมืดแปดด้าน มีความเครียดสับสน คิดอะไรไม่ถูกนะคะ เดินหน้าต่อไม่ได้ ถอยหลังก็ถอยไม่ได้ รออะไรบางอย่างนะเพื่อนๆ ที่มันยังมาไม่ถึงสักทีนะคะ โอ้โห ถ้า The Sun มานะ มันจะเป็นใบเบิกทาง เป็นแสงสว่าง มันจะมีอะไรบางอย่าง ฉุดคุณให้ลุกขึ้นมาน่ะ เดินต่อไปได้ เกี่ยวกับด้านการงานได้เนี่ย ใครรองานสมัครงานไว้อยู่นะ ใครต้องการไปทำงานต่างประเทศก็ได้นะเพื่อนๆ เพราะว่า Wheel of Fortune มากำลังรอวีซ่า ได้งานงานนั้น รอคู่ ใครรอคู่อยู่ โอ้โห ถ้าเขายังมี status ไม่แน่นอนนะคะจะเอายังไงดีกับฉันเนี่ยขึ้นมา The Sun นะดีมากๆ หรือว่าพบคู่บุญคู่วาสนาอย่างที่บอกแล้ว King of Pentacles ก็ขึ้นมาอีก การเงินก็ได้ ถ้าคุณต้องการขายอะไรที่มันใหญ่ๆนะคะ ทรัพย์สินใหญ่ๆ ขอยกตัวอย่างเช่น บ้านเรือน เคหสถาน คอนโด ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ รถยนต์ Wheel of Fortune มา The Sun มา มันจะมีลูกค้ามาจากไหนไม่รู้นะ ผู้ซื้อผู้ขายนะคะ เดินทางเข้ามาหาคุณแบบที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันเลย ใครรอเงินมรดกนะคะ เด่นมากๆ เพื่อนๆบอกไม่มีหรอกเงินมรดกไม่เป็นไร มันคือความหมายหนึ่งของไพ่ที่มันเด่นนะ เงินมรดกคุณมีเกณฑ์ได้นะ แล้วยิ่ง The Sun มาอีกนะคะ หรือว่าเป็นทรัพย์สินอะไรที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันว่าคุณจะได้ เป็นเงินก้อนก็ได้ เงินตกหล่นอะไรในอดีตที่คุณเคยทำไว้นะคะ จากการค้าขายจากการลงทุนเนี่ยมีเกณฑ์ หรือว่าเป็นไพ่ของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตคุณได้นะ การเดินทางได้ค่ะ การเดินทางไกล การโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ในที่ไกลๆนะคะ โดยเฉพาะต่างประเทศเด่นนะคะ การเปลี่ยนงานเด่น การเปลี่ยนสังคมอะไรใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยทำมาก่อนเด่น การเปลี่ยนคู่ยังได้เลยเพื่อนๆ Wheel of Fortune มานะคะ แล้วก็เป็นไพ่เด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญเนี่ยนะ คุณอาจจะมีลู่ทางอะไรใหม่ๆ ในการทำมาหากิน มีผู้ใหญ่ให้คำปรึกษาคุณก็ได้เพราะอะไร คิงถือเหรียญขึ้นมา เด็กถือเหรียญขึ้นมา ผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าคุณ แนะนำคุณในการทำกิจการการลงทุนนะคะ ไพ่3เหรียญอะไรบางอย่าง แล้วทำให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็เด่นอีกข้อนะคะ คือการขายที่ค่ะ โดยเฉพาะที่ดินทางด้านต่างจังหวัดเด่นมากนะคะ แล้วยิ่ง Wheel of Fortune เนี่ย ส่วนใหญ่มันคือที่ดินเพื่อนๆ 2 ใบนี้ โอเค ลิสขออีก 5 ใบให้กับชาวธนูนะคะ แล้วเหรียญขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ไพ่4เหรียญนะคะ การมีเงินเก็บที่มากยิ่งขึ้น ไพ่ The Devil ก็ขึ้นมานะคะ อัศวินถือถ้วยเกี่ยวกับความรักเพื่อนๆ 3 ดาบนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Temperance ค่ะ การเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆของชีวิต โอ้โห มีทั้ง Wheel of Fortune มา Temperance มา ขึ้นมาใบเดียวนะ ใบนี้นะเพื่อนๆ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะคะ Temperance มายังไงก็ต้องเปลี่ยน ชาวธนูได้ถึง 2 ใบเลย ดูกันที่ไพ่4เหรียญก่อน การมีเงินเก็บการมีเงินออมที่มากยิ่งขึ้น การมุ่งมั่นสร้างฐานะจุดเริ่มต้นของความมั่นคงในชีวิต คุณได้ทั้ง 3 เหรียญ 4 เหรียญมา แต่ 4 เหรียญมีเรื่องเตือนนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะลงทุนอะไรเนี่ย เพราะว่ามีไพ่นะการลงทุนนะ คือ 3 เหรียญแล้วก็ King of Pentacles เนี่ย เป็นคนชอบลงทุน เป็นคนชอบเสี่ยงอะไรบางอย่าง ศึกษาให้ดีซะก่อน เพราะว่า 4 เหรียญมันขึ้นมานะคะ แล้วก็ไพ่ใบที่ 2 เป็นไพ่ The Devil มีหลายความหมายนะ ถ้าเกี่ยวกับชีวิตทั่วๆไปนะคะ คุณจะมี passion อะไรบางอย่างนะ ทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆก็ได้ งานอดิเรกอะไรใหม่ๆ หรือคุณชอบอะไรใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยทำมาก่อน แล้วคุณหลงใหลกับมันมากๆ คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับมัน เป็นงานใหม่ก็ได้นะคะ The Devil ขึ้นมา The Sun ขึ้นมาเนี่ย ทั้งสองใบนี้เนี่ย คือคนที่มี passion ลุ่มหลงกับอะไรบางอย่างมากๆนะ หรือว่าเป็นคู่ก็ได้ ถ้าคุณนะเจอคู่ของคุณ เป็นคู่โชคชะตาฟ้ากำหนดได้เช่นกัน The Devil ขึ้นมา Wheel of Fortune มานะ หรือว่าเป็นคู่ Soulmate อะคู่รักทางจิตวิญญาณ คนคนนี้อาจจะอยู่ห่างไกลกับคุณซะหน่อยนะคะ ไม่ได้อยู่ถิ่นที่เดียวกัน เอางี้ อาจจะอยู่ข้ามจังหวัดนะคะ ข้ามประเทศข้ามทวีป เพราะอะไร มี The Devil เนี่ย ตัวไม่ได้อยู่ติดกัน แต่จิตวิญญาณผูกกันไว้ ยังไงก็ต้องได้มาพบมาเจอกัน แล้วอัศวินถือถ้วยเนี่ย มันขึ้นมาอีก อัศวินเนี่ยคือมันต้องมีการควบม้าเพื่อนๆ มันต้องมีระยะทางเพื่อได้มาเจอกันนะคะ แต่ว่าหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยเป็นเขาอยู่ตลอด หรือว่าเขาเนี่ยมาคลั่งรักคุณก็ได้นะ The Devil ขึ้นมา แล้วยิ่งมีไพ่ The Temperance เนี่ย มันคือการเปลี่ยนแปลง มันคือการย้ายอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นคนคนนี้ถ้าคุณกำลังโสดอยู่ 100% นะคะ ไม่มีคนคุย มีระยะทางในความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่มีการคิดถึงคะนึงหากันอยู่ตลอด เพราะ The Devil ขึ้นมาอาจจะเป็นคนโรแมนติกก็ได้นะคะ เป็นคน support เนี่ย คู่ support เกื้อหนุนที่ดีนะคะ เป็นคนโรแมนติก เป็นคนมีเสน่ห์มากๆก็ได้ค่ะ แล้ว King ถือถ้วยขึ้นมา เน้นเลยนะคะ ความหมายไพ่ใบนี้คือมีคนมามอบความรักให้คุณ หรือว่าคุณไปมอบความรักให้เขาก็ได้ คนที่เข้ามาส่วนใหญ่นะ เป็นคนแต่งตัวดีนะคะ เป็นคนแต่งตัวเนี้ยบก็ได้ เป็นคนช่างฝัน ช่างคิดช่างฝันเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองในอนาคตเกี่ยวกับแฟนนะคะ สามีหรือภรรยาก็ได้นะคะ เป็นนักคิดนักฝันนะ เป็นคนต่อสู้เกี่ยวกับด้านความรัก เป็นคนนิ่มนวลเนี่ย หรือว่าต้องมีอะไรดีสักอย่างในชีวิตเขานะ เพราะว่าอะไร The Sun มันขึ้นมา ถ้าไม่เรียนเก่งมากๆนะ ก็ต้องมีทรัพย์สินนะคะ เพราะอะไรเนี่ย มี King of Pentacles คือคนที่มีทรัพย์สินนะ Wheel of Fortune เนี่ย คือคนที่มีทรัพย์สิน หรือว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก็ได้ พอไพ่นี้ขึ้นมา หรือว่าเขามีหน้าตาดีจัดก็ได้นะนะคะ บุคลิกดูดี เอางี้ บุคลิกสวย บุคลิกหล่อนะคะ เพราะอะไร The Sun เนี่ยขึ้นมานะ คือมีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำไพ่ เป็นศูนย์กลางของจักรวาล เดินไปไหนทำอะไรคนจะต้องมอง อัศวินถือถ้วยก็ขึ้นมาอีก เป็นคนที่มีบุคลิกดีค่ะ หรือว่าชอบให้ตัวเองดูดี เป็นคนแต่งตัวแต่งกายดูดี มีกาลเทศะก็ได้ แล้วไพ่สามดาบก็ขึ้นมานะคะ ไพ่สามดาบขึ้นมา Wheel of Fortune ขึ้นมา ชาวธนูนะ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณจบความรักความสัมพันธ์กับใครคนหนึ่งมาก่อน หรือว่ากำลังมีปัญหาอยู่นะคะ คู่ที่ไม่ใช่ ยังไงมันก็ต้องมี โอกาสได้จบนะเพื่อนๆ อลิสขออนุญาตอ่านเลยละกัน Wheel of Fortune เนี่ย คุณต้องได้เจอคู่ที่เป็นคู่ support เกื้อหนุน คู่บุญคู่วาสนา หรือว่าคู่ของคุณจริงๆ คู่ที่ศีลเสมอกันก็ได้ ถ้าก่อนหน้านี้ชาวธนูมีปัญหาเรื่องมือที่3 3ดาบมันเด่นมากเลยนะคะ การมีมือที่3 การมีบุคคลอื่นๆ ในความรักความสัมพันธ์ อกหักเสียใจไม่หย่าร้าง มันผ่านไปแล้วเพื่อนๆนะคะ สิ่งที่ดีเนี่ยกำลังรอคุณอยู่ โอ้โห คุณได้ไพ่ขึ้นมานะ มันปังมากๆเลย จะมีไพ่อยู่ 3 ดาบเนี่ยแหละนะคะ ที่มันเป็นตัวปัญหานะคะ แต่มันขึ้นมาใบเดียวนะ แต่ท้ายที่สุดทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้เพราะอะไร The Sun ขึ้นมาใบเดียว มันจะครอบคลุมทุกอย่างเลยนะคะ มันจะ heal ทุกอย่างขึ้นมาให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะ แล้วไพ่ Temperance ขึ้นมาค่ะเนี่ย การเปลี่ยนแปลงนะ จุด turning point อะไรใหญ่ๆในชีวิต การโยกย้ายได้หมดเลยนะคะ การเปลี่ยนถิ่นที่อยู่ การไปอยู่ในที่ไกลๆ การเปลี่ยนงาน การเปลี่ยนแฟนเนี่ยได้นะคะ อย่างที่บอกเลย การเปลี่ยนสังคม การเปลี่ยนกิจกรรม การเปลี่ยนเพื่อน เพื่อนฝูงก็ได้รอบๆตัวนะ อลิสจับปีนี้นะคะสำหรับชาวธนูเนี่ยส่วนใหญ่จะได้ไพ่ของการเปลี่ยนแปลง การเดินทาง การโยกย้ายเนี่ยขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะ โอเค อลิสขออีก 5 ใบนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมา อัศวินขึ้นมาอีกแล้วค่ะ อัศวินถือดาบ ไพ่ใบที่2เป็นไพ่1ดาบนะคะ โอ้โห แล้วคุณได้ 10 เหรียญ ปังกว่านี้ไม่มีอีกแล้วชาวธนูนะคะ ไพ่ The Hierophant นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Queen ถือไม้เท้าค่ะ โอเค ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเป็นไพ่อัศวินถือดาบ คุณมีอัศวินถือถ้วยขึ้นมา ถือดาบขึ้นมา คนคนนี้เข้ามาอย่างรวดเร็วนะ ถ้าสมมติคุณต้องการพบคู่แท้นะคะ คนที่กำลังจะเข้ามานะ มามอบความรักให้คุณเนี่ย เข้ามาอย่างรวดเร็ว ถ้าเป็นด้านอื่นนะคะ ในชีวิตของคุณ คุณอาจจะมีการต่อสู้อะไรกับชีวิต เอาซะหน่อยนะ ไพ่ที่ขึ้นมาในลักษณะนี้นะ ไพ่ใบนี้นะคะ Wheel of Fortune เนี่ย คือดาวพระพฤหัส เป็นดาวประจำไพ่ คือเป็นดาวประจำลัคนาราศีธนู ถามว่ามันได้อะไรมาง่ายขนาดนั้นไหม มันต้องมีการต่อสู้เนี่ยนะคะ เงินที่ได้มาเนี่ย มีไพ่ของการเก็บเงินนะคะ เก็บออม การลงทุน การค้าขาย การสมัครงาน นั่งรออยู่เฉยๆ โชคชะตามันไม่วิ่งเข้ามาเพื่อนๆ มันต้องมีการต่อสู้อดทน แต่อัศวินมีข้อดีนะ สู้เราดีเหนื่อยเรารวยค่ะ ไพ่ใบนี้ แล้วก็เป็นไพ่1ดาบเนี่ยชัยชนะ victory ประสบความสำเร็จนะคะ 1 ดาบ แต่ส่วนใหญ่นะ จะพึ่งพาใครไม่ค่อยได้ 1 ดาบเนี่ย ต้องใช้ความอดทน มุ่งมั่นพยายามนะคะ ความแน่วแน่ ความขยันของเราเอง แต่ท้ายที่สุดอ่ะ มันคือไพ่ victory ประสบความสำเร็จได้ชัยชนะนะคะ ทุกอย่างเลยนะ แล้วเป็นไพ่10 เหรียญ โอ้โห คุณได้ เป็น King of Pentacles ราชาถือเหรียญ The Sun แล้วก็ Ten of Pentacles มาที่อลิสบอกมันจะมีไพ่ประมาณ 3-4 ใบในสำรับยิปซีเปิดขึ้นมาคุณมีเกณฑ์ได้คู่บุญคู่อุปถัมภ์คู่ส่งเสริมดวงชะตา 3 ใบนี้นะเพื่อนๆนะคะ เด่นปังที่สุดแล้วนะ หรือว่าเป็นไพ่ของการได้รับมรดก ใครรอมรดกอยู่นะเนี่ย Wheel of Fortune มานะคะ หรือว่าเด็กถือเหรียญก็ได้นะ เป็นมรดกทางที่ดินนะคะ เด่นมากๆ 10 เหรียญก็ขึ้นมา หรือว่าการเงินของคุณจะดีมากยิ่งขึ้นก็ได้ หรือว่าสิ่งที่คุณลงทุนไปการค้าการขายนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะใครที่มีธุรกิจเป็นของเราเอง โอ้โห เป็นไพ่3เหรียญขึ้นมา ราชาถือเหรียญ10เหรียญมานี่นะคะ ประสบความสำเร็จค่ะ แล้วคุณได้ไพ่เนี่ย Victory ชัยชนะขึ้นมาอีกนะ แต่มันต้องเหนื่อยนะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าจับดาบเนี่ยการจับดาบคือมันต้องมีการต่อสู้ฝ่าฟัน แล้วไพ่ The Hierophant นะ ในช่วงเดือนตุลาคมอาจจะมีการพบปะครอบครัวนะคะ กันมากขึ้นซะหน่อยนะ เพราะว่า Hierophant เนี่ยคือการรวมการเป็นครอบครัวคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบญาติมิตรนะคะ ญาติเก่าๆที่คุณไม่เคยได้ติดต่อกันมานานแสนนานก็ได้นะคะ การเดินทางไปหาเขาก็ได้เพราะไพ่ Temperance เนี่ยมันขึ้นมานะ หรือว่าเป็นไพ่ของการมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็ได้ค่ะ หรือว่าใครต้องการไปเรียนต่อศึกษาต่อในระดับที่สูงๆนะ Hierophant เด่นมากๆ ส่วนใหญ่มันคือไพ่ของคนที่จบปริญญาโทปริญญาเอกอะไรพวกเนี้ย แล้วยิ่งมีไพ่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะ Temperance ขึ้นมา Wheel of Fortune ขึ้นมาอีก The Sun นะคะ คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ The Sun ได้ทุกด้านนะ การเรียนการศึกษาก็ได้เนี่ยขึ้นมานะคะ The Hierophant หรือว่าคนโสดนะคะ คุณรอคอยความรักอยู่เนี่ยไพ่ใบนี้นะคะ คือไพ่ของคนโสดที่แท้ทรูเลยนะ ที่กำลังรอคอยความรักอย่างใจเย็นนะคะ เข้ามาไม่ดีไม่เอา คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมีอายุต่างจากคุณเยอะเอาซะหน่อยหนึ่ง หรือว่าเคยผิดหวังเนี่ยกับด้านความรักมาก่อน แล้วครองตัวเป็นโสดอย่างยาวนาน เป็นคนที่มีสติปัญญาความรู้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่รักครอบครัวมากก็ได้ เป็นคนที่สมถะสันโดษนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอลิสจะมาเปิดเกี่ยวกับด้านความรักล้วนๆเลยนะคะ อันนี้เป็นภาพรวมนะ อลิสขอบอกคร่าวๆละกันนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ควีนถือไม้เท้าขึ้นมา การงานยังไงก็ประสบความสำเร็จนะคะ การเจรจาการค้าขายเนี่ย เป็นไพ่ของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เช่นเดียวกันนะ หรือว่ามีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือคุณอะไรบางอย่างนะคะ ในเดือนตุลาคม ถ้าคุณมีปัญหาเนี่ย เพราะมีไพ่ของการต่อสู้ขึ้นมานะ มีคำปรึกษา มีคนให้คำปรึกษาคุณ แล้ว King of Pentacles ก็ขึ้นมาอีกนะคะ ขอไพ่ Oracle นะคะ 5 ใบสุดท้ายให้กับชาวธนูนะคะ ชาวธนูจริงๆปีนี้ไม่ค่อยน่าห่วง ทุกลัคนาราศีมันมี วิบากกรรมหมดแหละเพื่อนๆ แต่ว่าอลิสเปรียบเทียบกับทุกลัคนาราศีไง บางลัคนาราศีนะเพื่อนๆ เปิดมานี่นะ ดาบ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 ขึ้นมาหมดเลยนะคะ หรือว่าความเครียดเนี่ย ที่อลิสดูนะ ชาวธนูเนี่ย คุณไม่มีดาบ คุณมีดาบอยู่แค่ใบเดียว อันนี้ไพ่ Victory ชัยชนะไม่เกี่ยวนะเพื่อนๆนะคะ การประสบความสำเร็จนะคะ มีไพ่เนี่ยที่มีปัญหาคือ 3 ดาบ การผิดหวังอกหักมือที่ 3 นะคะ การทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างรุนแรงก็ได้นะคะ แค่ใบเดียวมันขึ้นมา บางลัคนาราศีนี่ครึ่งๆเลยเพื่อนๆ เปิดมามีแต่ดาบนะคะ เพราะฉะนั้นไม่น่าห่วงนะ โอเค ขอ 5 ใบเท่านั้นให้กับชาวธนูนะคะ ใบแรกเป็นไพ่ Service ค่ะ เกี่ยวกับอาการวิตกกังวลเจ็บป่วยนะคะ รักษาสุขภาพด้วย อย่าทำแต่งานหนัก หาเวลาไป hang out นะคะ ออกกำลังกายบ้างนะคะ ไพ่ Service ขึ้นมา หรือว่าญาติผู้ใหญ่ก็ได้เพื่อนๆนะคะ ญาติผู้ใหญ่พออลิสเห็นว่าเนี่ยมีไพ่หมายเลข5เนี่ยนะคะ เกี่ยวกับผู้ใหญ่ Wheel of Fortune มันขึ้นมานะคะ แล้วก็ไพ่ Hierophant เนี่ยนะคะ เกี่ยวกับการรวมเป็นญาตินะคะขึ้นมา ไพ่ใบที่ 2 เป็นไพ่ Passion เนี่ย Passion นะเหมือนกับไพ่ The Sun นะคะขึ้นมาเนี่ย คือคุณจะมี passion ในการทำอะไรบางอย่างในเดือนตุลาคมไพ่ The Devil นะคะก็ขึ้นมาอีกนะ แล้วไพ่ใบที่ 3 นะคะ เป็นไพ่ Isolation Isolation คล้ายๆไพ่ The Hierophant เนี่ยนะคะ เดือนตุลาคมคุณอาจจะอยากเก็บเนื้อเก็บตัว อยากจะคิดอะไรบางอย่าง อยากจะปลีกวิเวกนะคะ เพื่ออะไรบางอย่างของคุณก็ได้ เพื่อการคิดนะคะ วิเคราะห์รอบคอบในอนาคตของคุณ Hierophant เช่นเดียวกัน คือไพ่ของคนสมถะปลีกวิเวก อยู่สันโดษ ไพ่ใบนี้คือไพ่ของพระสังฆราชนะเพื่อนๆ isolation นะคะ ก็ขึ้นมาแล้วไพ่ใบที่ 4 ขึ้นมาเป็นไพ่ confusion นะคะ อาการวิตกกังวลความสับสนความเลือกไม่ได้ แต่ไม่ต้องกลัว ถ้าตอนนี้คุณเป็นอย่างนั้นอยู่นะชาวธนู มันมีไพ่ The Sun ขึ้นมาเนี่ย มันจะมีแสงสว่างอะไรบางอย่าง เป็นตัวเปิดทางนะคะ เปิดโชคชะตาของคุณ ให้คุณนะหาคำตอบกับสิ่งที่คุณสับสนนั้นเจอนะ ไพ่ The Sun ขึ้นมาใบเดียวโหดีมากๆเลยนะคะ แล้วไพ่ Abundance ค่ะ ความมั่นคงทางด้านการเงิน แล้วคุณได้ไพ่เหรียญเนี่ย โอ้โห ขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆชาวธนูประสบความสำเร็จนะคะ ทุกๆด้านเลยการงานการเงินแล้วก็ความรักเรื่องที่ไม่ดีนะคะ เรื่องที่ไม่ใช่พลังงานลบ ทิ้งไว้หน้าไพ่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เอาแต่พลังงานบวกๆนะคะ พลังแห่งแสงสว่างของ The Sun นะคะ ความมั่นคง Abundance เนี่ยกลับบ้านไปนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ